ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ เรื่อง การเปรียบเทียบหลักการทำงานระหว่างคอมพิวเตอร์กับมนุษย์ มนุษย์สามารถรับรู้ข้อมูลได้โดยผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น มือ หากมนุษย์รับข้อมูลทางตาผ่านการมองเห็น เปรียบได้กับคอมพิวเตอร์รับข้อมูลผ่านทางกล้องดิจิตอล ในการประมวลผลนั้น มนุษย์ใช้สมองในการจดจำข้อมูลและนำไปคิดวิเคราะห์ประมวลผล เปรียบได้กับ CPU ของคอมพิวเตอร์ ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลและประมวลผลเช่นกัน การแสดงผลข้อมูล หากมนุษย์แสดงข้อมูลผ่านทางปาก โดยการพูดออกมาเป็นเสียง เปรียบได้กับการฟังเสียงผ่านลำโพงของคอมพิวเตอร์ เด็กๆคิดว่าถ้ามนุษย์รับข้อมูลผ่านทางหู โดยการได้ยินหรือฟังเสียง และแสดงผลข้อมูลออกมาโดยการเขียนหรือวาดรูป เปรียบได้กับอุปกรณ์ใดของคอมพิวเตอร์คะ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ